ผลิตโชคปฏิเสธการตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย อ้างเป็นสิทธิของผู้ป่วย ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลการรักษา จนชาวเน็ตมองว่า เอ๊ะ นี่มันมีพิรุธอะไรหรือเปล่า จากกรณีที่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ในโลกออนไลน์ แสดงของภาพนักร้องชื่อดังอย่างเป๊กผลิตโชคในอาการคล้ายคนมึนเมา พร้อมกับมีปากเสียง และมีการทะเลาะวิวาทจนเกิดการได้รับบาดเจ็บที่บริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง เป็นกระแสที่สังคมให้ความสนใจและตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของศิลปินหนุ่มรายนี้ ซึ่งล่าสุดสื่อได้มีการสอบถามไปถึงผู้กำกับการสอนอหัวหมาก ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย โดยประสานให้ทางแพทย์ทำการตรวจโลหิตเพื่อตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายของเป๊กผลิตโชค แต่ล่าสุดทางโรงพยาบาลได้ส่งหนังสือตอบกลับมาว่า เป๊กได้ปฏิเสธการตรวจเลือดหาสารเสพติด โดยอ้างว่าเป็นสิทธิของผู้ป่วยและไม่ประสงค์ที่จะเปิดเผยข้อมูลทางการแพทย์หรือการรักษาใดๆ ทางด้านพี่สรปุ๊กหรือว่าพี่ปุ๊กเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน โดยแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า สื่อรายงานเป๊กผลิตโชคใช้สิทธิในการปฏิเสธตรวจหาสารเสพติด ถามว่าทำได้ไหมทำได้จ้าเพราะเป๊กไม่ได้เมาแล้วขับ แค่เมาแล้วเรื้อน แต่การปฏิเสธของเป๊กอาจจะทำให้สังคมคาดเดาไปได้ว่า ถ้าไม่มีอะไรทำไมถึงไม่ยอมตรวจ มันดูมีพิรุธแต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของเป๊กเลย